ทวีปเฉินอู ที่ที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะได้รับการยกย่อง ผู้ฝึกยุทธนั้นจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเหล่านั้นต้องการสมบัติและไอเทมพลังวิญญาณ ที่แตกต่างออกไป และเมื่อใดที่สิ่งของทางจิตวิญญาณเหล่านั้นประจักษ์ขึ้น เกิดการนองเลือดเสมอ ไม่ว่าจะผู้ชนะหรือผู้แพ้ทุกคนจะใช้กฎแห่งป่า ด้วยความรุนแรงของกฎนั้น ไม่ว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงใด ก็ต้องร่วงหล่น ข้าไม่สนใจมัน ข้าไม่สนใจมัน มันยังไม่จบ ข้าต้องการ ผสานร่าง ณ ตระกูลหลิน นี่ข้า อยู่ที่ใดกัน นี่คือข้างั้นเหรอ ความทรงจำของเจ้าเด็กนี่ นั่นคือตราประทับวิญญาณงั้นเหรอ ผู้ใดประทับมันกัน เจ้าชายองค์ที่สามแห่งแคว้นแดวูเข้าโจมตีข้ากระทันหัน และปล้นโอกาสของข้าไปสินะ ไม่เพียงแค่นั้น แถมท่านปู่ของข้า ยังถูกบังคับให้คุกเข่า และเจ้าเด็กนี่ ก็ตายจากไป และเราก็ได้ยืมร่างกายของเด็กนี่ กลับมาจุติอีกครั้ง หลีกไป หลีกทางไปซะ ท่านอาจารย์น่ะกลับมาแล้ว และเขาก็ไม่มีวันปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ เฮ้อ อาจารย์ของเจ้างั้นเหรอ เจ้าแก่นั่นเพิ่งจะนำความเสื่อมเสียมาสู่ตระกูลของเรา ยายผู้หญิงโง่ หลีกทางข้าไปซะ นายน้อย ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว นี่คือหลินเย่อ ถึงนางจะเป็นแค่คนใช้ แต่เราก็นับว่านางเป็นน้องสาว นับเป็นข่าวดียิ่งนัก รอยแผลที่ใบหน้าเจ้า ข้าสบายดี ตราบใดที่นายน้อยไม่เป็นอะไร แผลแค่นี้ไม่เจ็บหรอกค่ะ ฮ่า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  ดูเหมือนจะมีอะไรลึกซึ้งระหว่างคนใช้กับเจ้านายสินะเนี่ย เจ้านี่คือหลินเหองั้นเหรอ เจ้าคนใช้ของตระกูลหลินสินะ ใช่ค่ะ มันแค่สุนัขรับใช้แถมยังชอบขัดขวางการทำงานของข้าด้วย แล้วเจ้านั่นได้ยื่นมือให้เจ้าไหมล่ะ เฮ้ย ไอ้ขยะ กล้าเมินข้างั้นเหรอ นี่แกกล้าคิดว่าตัวเองเป็นนายน้อยอยู่อีกงั้นเหรอ หลินเหอ เจ้าจะทำอะไรกัน เอาไงดีล่ะ วันนี้ข้าหลินเหอ จะสอนบทเรียนให้แก่นายน้อย และข้ารับใช้ของมันซะ ไม่นะ เจ้าข้ารับใช้ทรยศ เป็นไปไม่ได้ ขยะแย่งเจ้า มีพลังที่น่าสะพรึงเช่นนี้ได้อย่างไรกัน สวยแล้วร่างกายมัน ร่างกายนี้อ่อนแอชะมัด ถึงจะมีวิทยายุทธที่แข็งกล้ามากที่สุด ก็แรงเพียงเท่านี้เอง ไอ้ลูกกะลี ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ดูเหมือนว่า ไม่ว่าโลกไหน ก็จะมีคนที่ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดตลอดเลยสินะ หยุดเดี๋ยวนี้ นายน้อยครับ เสี่ยวฟานเหอมัน ไอ้ขยะนี่ยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ เสี่ยวฟานช่างกล้านักนะ ที่มาทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะ หลินหลี บุตรคนโตของผู้อาวุโสคนแรกแห่งตระกูล ผู้อาวุโสคนแรกต้องการขับไล่ข้าออกจากตระกูลมาก ที่เจ้านี่มาที่นี่ ก็ต้องมีความประสงค์ร้ายแน่ๆ หลินหลี ไม่ต้องมาเฉยๆ บอกมาเลยว่าเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ข้ามีเวลาเล่นกับเจ้าทั้งคู่หรอกนะ เสี่ยวฟาน เจ้านี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ งั้นข้าจะพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน ยอมแพ้แล้วก็ออกจากตระกูลไปเถอะ ยอมแพ้แล้วออกจากตระกูล ใครสั่งให้เจ้ามาพูดแบบนี้กันนะ แม้แต่ผู้นำตระกูลยังไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลย นี่เจ้าคิดว่ามันยังเป็นเหมือนเมื่อก่อนงั้นเหรอ ที่เจ้าคอยอาศัยบารมีของปู่ให้ช่วยเจ้าน่ะ เจ้ามันก็แค่ขยะที่จุดดันเถียนแหลกสลายไปแล้ว และนอกจากนั้น เจ้ามันก็แค่คนนอก ที่ชื่อนามสกุลยังต่างเลย ตลอดทั้งปีนี้ เจ้ากล้าพูดไหมล่ะ ว่าเราไม่ได้ช่วยทำทานแก่เจ้าน่ะ และยังทำดีต่อเจ้าอีก เจ้าก็ควรจะรู้อยู่แล้ว ว่าปู่ของข้าเป็นผู้นำตระกูล ตระกูลที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวของข้าก็คือตระกูลหลิน แต่เจ้านี่ถึงแม้ว่ามันจะได้รับนามสกุลไปแล้วก็จริง แต่มันก็ยังเป็นเพียงแค่สุนัข น้อย ไอ้คนถอย ที่ข้าต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าข้าถูกทอดทิ้ง ข้าจะฆ่าเจ้าซะ กรงเล็บเหล็กไหล ตาย ฮึ แกมันก็แค่สุนัขรับใช้ ตบนี่จากปู่ข้าที่เจ้ากล้าเอ่ยถึง ส่วนตบนี่เพื่อสั่งสอนเจ้าว่าข้ารับใช้คืออะไร ไอ้สุนัขเอ้ย แล้วเจ้าล่ะ อยากลองสักตั้งไหมล่ะ ทำไมเจ้าไม่ลองมาเล่นกับข้าด้วยตัวเองมั้งล่ะ เจ้าอย่าทำแบบนี้กับข้างั้นเลย เจ้าไม่กลัวว่านางจะถูกลงโทษโดยผู้อาวุโสของตระกูลเลยงั้นเหรอ เจ้าเสี่ยวฟานมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้เช่นไรกัน ความเลือดเย็น ความโหดเหี้ยม และความเด็ดขาด ไม่เพียงเท่านั้น ข้ายังแปลกใจที่สุดคือ มันล้มลินเหอจนสลบได้ แม้แต่ข้าก็ยังทำไม่ได้เลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เจ้าก็ไสหัวไปซะ ข้าไม่ใช่คนที่ข้าเคยเป็นอีกต่อไปแล้ว
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I be running, possessed by a lone, lone voodoo.